บุคคลที่ถูกเปิดเผยมาแล้วว่าเป็นคนของตระกูลดี คลิปนี้จะเป็นการอัปเดตส่งท้ายในปี 2022 นี้นะครับ จะมีกี่คนจะมีใครกันบ้าง ถ้าข้อมูลผิดหรือขาดตกบกพร่องในประการใด ก็สามารถชี้แจงเพิ่มเติมได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว Let's get started มากับบุคคลที่ 1 ที่ถูกเปิดเผยมาในเนื้อเรื่องเป็นคนแรก จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากมังกี้ดีลูฟี่พระเอกของเรานี่เองครับหนึ่งในโจรสลัดตัวเป้งของโลก ผู้ที่ได้รับตำแหน่งหนึ่งในสี่จักรพรรดิมาหมาดๆเป็นชายที่ไม่เกรงกลัวผู้ใด เอาแต่ใจตัวเองขั้นสุด รักเพื่อนรักพี่น้อง รักครอบครัว สรุปคลิปนี้คือการ spoil ลูฟี่นะฮะ <laughs> เมื่อมีลูฟี่ไปแล้ว ก็จะขาดบุคคลคนนี้ไปไม่ได้ครับ เขาก็คือมังกี้ดีดราก้อนชายที่ชั่วร้ายที่สุดในโลก หัวหน้าของกองทัพปฏิวัติ เป็นกองทัพที่มีแนวคิดที่จะล้มล้างเผ่ามังกรฟ้าโดยตรง พ่อลูกคู่นี้นี่แบบเป็นตัวชั่วร้ายของโลกเลยนะเนี่ย คนพ่อก็เป็นคนที่รัฐบาลโลกต้องการตัวที่สุด ส่วนคนลูกก็เป็นโจรสลัดที่ไปหาเรื่องกับรัฐบาลโลกอย่างไม่หยุดไม่หย่อน นี่เหรอที่เขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ไม่ต้องสืบที่ไหนไกลครับ ลูฟี่ได้พ่อมานี่เองครับผม <laughs> มากับคนที่ 3 ครับผม มาพับกบเฮ้ยหรือมาพบกับต้นตระกูลมังกี้ดี เขาคนนี้คือมังกี้ดีกาบชายที่ได้ชื่อว่าวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือ วีรกรรมของเขานั้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปราบโจรสลัดในตำนานอย่างร็อกคู่อริของโรเจอร์ และยังต่อยหัวดอนจินเจียว จนหัวบุบมาแล้วครับ ผมบอกได้คำเดียวว่าเยี่ยมเยี่ยมสมแล้วที่เป็นพ่อของพ่อของลูฟี่นะครับ เอ๊ะพูดไปพูดมาแล้วเริ่มงงเว้ย ผ่านตระกูลมังกี้มาแล้ว ก็มาต่อกับคนที่ 4 นั่นก็คือโกดีโรเจอร์ชายที่ได้ชื่อว่าผู้พิชิตทะเล หรือราชาโจรสลัด ในปัจจุบันนี้เขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ สาเหตุการเสียชีวิต ผมไม่ขอ spoil นะครับ ถ้าอยากรู้ไปหาดูเองเด้อ คนที่ 5 นั่นก็คือพอร์ตกัส DS หรือหลายๆ คนเรียกว่าโปรตุกัส DS แน่นอนครับว่าคนคนนี้ก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกเปิดเผยมาแล้วว่า เป็นหนึ่งบุคคลในตระกูลดี เขาเป็นลูกชายของโรเจอร์ และยังเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับลูฟี่และซาโบ คนที่ 6 เขาก็คือพอร์ตกัสดีรูทหรือโปรตุกัสดีรูทเอาเป็นว่าใครถนัดเรียกยังไงก็เรียกอย่างนั้นไปนะฮะ คนที่ขึ้นชื่อว่าผู้ให้กำเนิดของเอสและเป็นภรรยาของโรเจอร์นะฮะ เธอได้สร้างปาฏิหาริย์ด้วยการอุ้มท้องเอสนานถึง 20 เดือน และหลังจากเธอให้กำเนิดเอสแล้ว เธอก็ได้เสียชีวิตลง ฝากฝังลูกไว้ให้กราฟเลี้ยงนะครับ มาต่อกับคนที่ 7 นะครับ เขาก็คือแฮกบดีซาโล เป็นเผ่าคนยักษ์คนเดียวนะครับ ที่อยู่ในตระกูลดี เขาเป็นคนยักษ์ที่เป็นทหารเรือ ที่มียศเป็นถึงพลเรือโท และก็ยังเป็นผู้ที่มีพระคุณของนิโคโรบินอีกด้วยนะครับ เนื้อเรื่องในอดีตได้ถูกเปิดเผยมาว่า เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าในวันพีชตอนที่ 1065 เขาก็มาบอกว่าเซาโลยังมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นชายในผ้าพันแผลและอยู่ในเกาะเอกเฮดนะครับวันพีชนี่ก็มีเรื่องแบบนี้บ่อยๆเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มจะทำใจที่จะเชื่อไม่ได้แล้วสิว่าใครตายไม่ตายบ้างเนี่ย คนที่ 8 เขาก็คือมาเชลดีทีสหรือหนวดดำ เจ้าแห่งการวางแผน และยังเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิที่ยึดตำแหน่งมาจากหนวดขาวนะครับ มาลุ้นกันต่อไปนะครับว่าตัวนี้จะเป็น last boss หรือเปล่า ส่วนตัวผมคิดว่าตัวนี้เป็น last boss แน่นอนครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ คนที่ 9 หนึ่งในบุคคลที่อยู่ในรุ่นที่ชั่วร้ายที่สุด นั่นก็คือทราฟาก้าดีวอเตอร์ลอหรือศัลยแพทย์แห่งความตาย เป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ร่วมต่อสู้กับลูฟี่นะฮะ ตั้งแต่ภาคพังฮาศาสตร์มาจนถึงวาโนะคุนิจนสามารถล้มไคโดลงได้นะฮะ และพันธมิตรระหว่างลอกับลูฟี่ก็ได้จบลงที่วาโนะคุนินะครับ และมาจนถึงคนสุดท้ายคนที่ 10 เขาคนนี้ก็คือร็อกดีซีเบคเขาเป็นโจรสลัดในตำนาน มีความคิดที่อยากครอบครองโลก ว่ากันว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่ชั่วร้ายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ และนี่ก็คือ 10 บุคคลที่อยู่ในตระกูลดี ในปัจจุบันนี้ความลับของตระกูลดียังไม่ถูกเปิดเผยเลยนะครับ เรามารอลุ้นกันว่าตระกูลดีนี้จะมีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ทำไมรัฐบาลโลกถึงอยากปกปิดมันนักหนา ถ้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมออกมา ผมจะรีบมาทำคลิปอัปเดต ให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบให้ไวที่สุดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไปแล้วบ๊ายบาย